ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พามา คือที่ต้องลงเคสนี้เพราะว่าผมรู้สึกประทับใจมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้พามารู้จักกับลูกค้าสองท่านกันนะครับ เป็นคุณทูกับคุณทัพทิมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คุณทูแล้วก็คุณทัพทิมนะครับ รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมก็ วันนี้มาจากพะเยานะครับก็พอดีดูจากคลิปมาแล้วก็สนใจครับผม ก็เลยเข้ามาพบกับ คุณชูเกียรติครับแล้วก็รู้สึกยินดีมากครับผม
ครับ คุณทูนี่เป็นไอทีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ปัจจุบันเป็น System Admin ครับ
เป็น System Admin นะครับ ส่วนน้องผู้หญิงก็เรียนอยู่ครับ คือเมื่อวานเนี่ยมีทางแอดมินใน Line Official คุยอยู่ คือผมก็มอนิเตอร์อยู่นะ แล้วก็ทางคุณทูเนี่ยเขาก็แบบอยากรีบทำ คือขอเป็นเคสพิเศษว่าจะเข้ามาฝึกเลยอะไรเงี้ยได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วทางแอดมินเขาก็ขอให้ว่าแบบได้เขาขอเข้ามาได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็โอเค ก็คุยกันไปก็ระยะเวลาในการฝึกก็จะสั้นลงไปหน่อยอะไรเงี้ย เพิ่งมารู้ตะกี้เนี่ย <laughs> ว่ามาจากไหนผมมาจากเชียงใหม่ บอกพอเมื่อวานคุยเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเลยใช่ไหมครับ ก็ยิงขับรถมาเลยอะไรเงี้ย เพื่อที่จะมาฝึกพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นเคสเร่งด่วนจริงๆนะครับ ยังไงขอบคุณมากๆนะคุณทูนะครับขอบคุณคุณทัพทิมมากนะคัรับ
ครับขอบคุณคร บ
แล้วเดี๋ยวไงเคสหน้ามาพบกันใหม่นะครับ ว่าจะเป็นลูกค้าท่านไหนนะครับครับ สวัสดีครับ